สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูฝ้ายในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกไม่เกิน 1,000 กันนะคะ สำหรับเนื้อหาในบทเรียนเราจะเรียนด้วยกันอยู่ 2 เรื่องนะคะ เรื่องที่ 1 การบวกตามแนวตั้งโดยใช้ตารางหลัก และเรื่องที่ 2 คือการบวกตามแนวตั้งที่มีการทดโดยใช้ตารางหลักค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้เด็กๆหาผลบวกของ 178 บวก 811 ขั้นแรกนักเรียนก็ต้องนำตัวเลขไปใส่ในตารางหลัก ซึ่งในตารางหลักจะประกอบไปด้วย หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย นำจำนวนที่ 1 ก็คือ 178 ไปใส่ลงในตารางหลักให้ถูกต้อง โดยที่เลข 1 อยู่ในหลักร้อย เลข 7 อยู่ในหลักสิบ และเลข 8 อยู่ในหลักหน่วย จำนวนที่ 2 ก็เหมือนกันค่ะ นำเลข 8 ไปใส่ไว้ในหลักร้อย เลข 1 อยู่ในหลักสิบ และเลข 1 อยู่ในหลักหน่วย นักเรียนอย่าลืมนะคะ ใส่เครื่องหมายบวกให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะเริ่มการบวกจากหลักหน่วยมาก่อน หลักหน่วยในตารางนี้คือเลข 8 กับเลข 1 8 บวก 1 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆเก่งมากค่ะ ได้ 9 นะคะ ถัดไปเราจะบวกในหลัก 10 7 บวก 1 ได้เท่ากับ 8 ค่ะ เก่งมากๆเลย และในหลักร้อยคือเลข 1 กับ 8 นำเลข 1 มาบวกกับ 8 ได้เท่าไหร่คะเด็กๆเก่งมากค่ะ ได้เท่ากับ 9 ฉะนั้นโจทย์ในข้อนี้นักเรียนได้คำตอบเท่าไหร่กันคะ คำตอบคือ 989 เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 จะเป็นการบวกตามแนวตั้งที่มีการทดโดยใช้ตารางหลัก ให้เด็กๆหาผลบวกของ 674 บวก 144 ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องนำจำนวนนำไปใส่ในตารางหลักให้ถูกต้อง เริ่มจากจำนวนที่ 1 674 โดยเลข 6 อยู่ในหลักร้อย เลข 7 อยู่ในหลักสิบ และเลข 4 อยู่ในหลักหน่วย อีกหนึ่งจำนวนนะคะ 144 เลข 1 อยู่ในหลักร้อย เลข 4 อยู่ในหลักสิบ และเลข 4 อยู่ในหลักหน่วย เช่นเดิมนะคะ นักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกให้เรียบร้อย จากนั้นดำเนินการบวกในหลักหน่วย ในที่นี้หลักหน่วยคือเลข 4 บวก 4 นักเรียนได้คำตอบเท่าไหร่กันคะ ได้เท่ากับ 8 ค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไปในหลัก 10 7 บวก 4 นักเรียนได้เท่าไหร่คะ ได้ 11 นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเป็นจำนวนเลข 2 หลัก โดยที่เราจะต้องนำเลข 1 ใส่ไว้ในหลัก 10 ก่อน แล้วเลข 1 อีกจำนวนหนึ่งเราจะนำไปทดในหลักถัดไปก็คือหลักร้อยนะคะ ฉะนั้นในหลักร้อยของเราจะมีเลข 6 บวก 1 แล้วบวกที่ทดอีก 1 จะกลายเป็น 6 บวก 1 ได้เท่ากับ 7 นะคะ แล้วบวกจำนวนที่ทดอีก 1 ก็เป็น 8 ค่ะ เก่งมากๆเลย ฉะนั้นโจทย์ในข้อนี้คำตอบที่ได้คือ 818 นะคะ เด็กๆได้เหมือนครูฝ้ายกันหรือเปล่าคะ หลังจากที่เราได้เห็นตัวอย่างไปแล้ว 2 ตัวอย่างนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดก็คือ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ที่คุณครูได้แจกให้นักเรียนไป โดยเราจะเริ่มทำกันตั้งแต่หน้าที่ 1 พร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ นักเรียนตั้งใจกันทำใบงานด้วยนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ วันนี้ครูฝ้ายไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ